การเมืองใหม่หรือเกมล้างแค้นคำถามที่ท้าทายพรรคประชาชนในยุคอนุทิน ในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์อดีตรมช.ศึกษาธิการออกมาตอบโต้กรณีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ปชน หลังการโจมตีพรรคเพื่อไทยในเรื่องการเปิดอภิปรายโดยนายณัฐพงษ์มองว่าเป็นเกมล้างแค้นแทนที่จะร่วมกันตรวจสอบรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นางสาวลิณธิภรณ์ชี้ให้เห็นว่าการเมืองใหม่ ที่พรรคประชาชนอ้างอิงกลับแสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์ดูดที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนและนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป แต่ที่น่าสงสัยคือการยกมือของพรรคประชาชนในวันนั้นกลายเป็นพลังดูดให้พรรคสีน้ำเงินในวันนี้หรือไม่ นางสาวลิณธิภรณ์อธิบายว่าการพูดว่าไม่มีรัฐบาลเสียงข้างมากเป็นเพียงคำลวงเพื่อปกปิดการกระทำที่ผิดพลาดของตัวเองข้อเท็จจริงจากสมการสสและนักการเมืองที่เพิ่มขึ้นของพรรคภูมิใจไทยรวมถึงพรรคขนาดเล็กอีกหลายพรรคสะท้อนชัดถึงแรงดึงดูดจากอำนาจรัฐซึ่งพรรคประชาชนเองเป็นผู้ส่งมอบ นางสาวลิณธิภรณ์ยังเพิ่มเติมว่ารัฐบาลอนุทินในปัจจุบันมีอำนาจเต็มทั้งจากสภาล่างและสภาสูงในขณะที่คดีสำคัญหลายคดีที่สังคมตั้งคำถามกลับเริ่มเลือนหายซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้เป็นเพียงรัฐบาลเสียงข้างน้อยตามที่พรรคประชาชนพยายามสร้างภาพพรรคประชาชนกำลังทำหน้าที่เป็นนั่งร้านค้ำรัฐบาลมากกว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่ตรวจสอบอำนาจรัฐเพราะจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นความกล้าหรือความจริงใจที่จะตรวจสอบรัฐบาลภูมิใจไทย แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยถึงถูกโทษว่าเป็นฝ่ายแค้นหากพรรคเพื่อไทยพร้อมยื่นอภิปรายเพื่อซักฟอกความจริงก็ไม่ควรเอาการแก้รัฐธรรมนูญสี่เดือนมาเป็นเกราะกำบังทั้งที่ทุกคนรู้ดีว่าร่างรัฐธรรมนูญที่จะเปิดโอกาส ให้ประชาชนมีส่วนร่วมย่อมไม่เกิดขึ้นได้เมื่อยังมีร่างของภูมิใจไทยและสวซึ่งทุกคนรู้ดีว่าเป็นคนของพรรคใด ในที่สุดนางสาวลิณธิภรณ์ก็เรียกร้องให้พรรคประชาชนกลับมาอยู่ข้างประชาธิปไตยรวมกับพรรคเพื่อไทยซักฟอกตรวจสอบรัฐบาลอุ้มบุญเพราะประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกจำว่าตอนไหนจะยึดหลักและตอนไหนจะทำเป็นลืมประชาชนต้องการความโปร่งใสและความซื่อสัตย์จากทุกฝ่ายและนี่คือคำถามที่คุณควรถามตัวเองพรรคประชาชนจะเลือกอยู่ข้างประชาธิปไตยหรือจะยังคงเล่นเกมการเมือง